สวัสดีครับ เนื้อหาภายในวิดีโอนี้เป็นวิธีการดาวน์โหลดและติดตั้งโปรแกรม Blockbench นะครับผม โดยภายในวิดีโอนี้ผมจะใช้งานระบบปฏิบัติการ Windows สิบ หกสิบสี่ บิต เป็นตัวสาธิตนะครับ เอาล่ะ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับผม ขั้นแรกให้ทำการเปิดเว็บเบราว์เซอร์ขึ้นมาสักตัวหนึ่งนะครับ ในที่นี้ผมจะใช้เป็น Chrome และทำการเปิดไปที่ Search Engine สักตัวหนึ่งนะครับ ในที่นี้ผมจะใช้เป็น Google นะครับผม จากนั้นให้ทำการ search หรือทำการค้นหาคำว่า Blockbench นะครับผม เมื่อค้นหาแล้วเนี่ยให้ทำการหาในส่วนของเว็บไซต์ของ Blockbench นะครับผม ที่จะมีคำว่า ดับเบิลยู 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 ดอท บล็อกเบนช์ ดอท เน็ต ด้วยนะครับผมที่เป็น ยู อาร์ แอล เนาะคลิกเข้ามาเลยนะครับผมใครที่หาไม่เจอผมจะทำการทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้ description หรือว่าใต้รายละเอียดของคลิปนะครับ ในส่วนของตัวโปรแกรม Blockbench นะครับผมเราสามารถใช้ผ่านเว็บแอปพลิเคชันก็ได้นะครับผมก็คลิกเปิดเลยนะครับผม แบบนี้เนาะหรือเราจะทำการดาวน์โหลดเข้ามาติดตั้งไว้ในเครื่องคอมพิวเตอร์ของเราก็ได้นะครับผมก็จะมีในส่วนของที่เป็น Windows Linux แล้วก็ Mac โอ เอส นะครับผม ทีนี้ผมอยากจะให้ทุกคนเลื่อนลงมาดูข้างล่างก่อนนะครับ ในส่วนของ Blockbench นะครับผมสามารถที่จะประยุกต์ใช้งานกับในส่วนของ Mobile Application ได้นะครับผม ในส่วนที่เป็น Android นะครับ จะต้องเข้าไปที่เว็บไซต์ของ Blockbench ตัวนี้นะครับผมที่เราเพิ่งเปิดกันไปก่อนหน้านี้เนาะโดยต้องเข้าผ่าน Chrome นะครับผมจะมี Pop up เด้งขึ้นมาแล้วก็ถามว่าต้องการที่จะ add หรือต้องการที่จะเพิ่ม shortcut ของตัวเว็บไซต์ตัวนี้เนี่ยไว้ไหม ถ้าเกิดว่าเรา add หรือทำการเพิ่มไว้เนี่ย มันก็จะทำการเปิดเว็บไซต์ของ Blockbench เนี่ยได้อย่างง่ายดายมากขึ้นนะครับสำหรับ Android ส่วนใน iOS เนี่ยก็เข้าเว็บเดิมเช่นกันนะครับผม แต่ว่าจะเข้าผ่านตัวของ Safari นะครับผม เมื่อ press หรือทำการกดในส่วนของปุ่มแชร์นะครับผม ปุ่มแชร์เนี่ยจะอยู่ทางด้านขวามือของตัวลิงก์นะครับผม เมื่อเมื่อกดปุ่มไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ทำการกด select นะครับผมในส่วนของ add to home screen หรือทำการคลิกเลือกในส่วนของ add to home screen นะครับผม แล้วตัว shortcut ของ Blockbench เนี่ยก็จะไปเด้งไว้ที่หน้า home screen ของ iOS นะครับผม นี่คือการประยุกต์ใช้สำหรับในส่วนของ mobile application นะครับ ถัดมานะครับผม Blockbench นะครับผมก็จะมีหลายเวอร์ชันนะครับผม โดยเวอร์ชันที่เหมาะสมสำหรับการติดตั้งสำหรับตัวระบบปฏิบัติการรุ่นเก่าๆ อย่าง Windows เจ็ด Windows แปด ทั้ง สามสิบสอง บิต และ หกสิบสี่ บิต นะครับผม รวมไปถึง Windows สิบ ที่เป็น สามสิบสอง บิต ด้วยนะครับผม ก็คือ Blockbench เวอร์ชัน สี่จุดหกจุดห้า นะครับผม ซึ่งจะต้องเข้าโหลดผ่านลิงก์ตัวนี้นะครับ ก็คลิกเข้ามาเลยนะครับ เห็นไหมครับผมว่าคำว่า selected version นะครับผมจะเขียนว่า สี่จุดหกจุดห้า นะครับผม ก็ทำการติดตั้งได้ตามวิธีเดียวกันกับที่ผมจะสอนในวิดีโอนี้เลยนะครับผม แต่เพียงแค่ว่าต้องเข้าผ่านลิงก์นี้เท่านั้นนะ เอาล่ะทีนี้เราก็กดกากบาทปิดไปนะครับผม แล้วก็ในส่วนของ Windows เจ็ด Windows แปด ที่เป็น สามสิบสอง บิต หกสิบสี่ บิต รวมถึง Windows สิบ สามสิบสอง บิตเนี่ย ก็จะต้องทำการปิดตัวของ Automatic Update ด้วยนะครับผม เพื่อป้องกันการอัปเดตอัตโนมัตินั่นเองนะครับผม โดยคลิกไปที่คำว่า File Preference Setting แล้วก็ Application นะครับ โดยภายในวิดีโอนี้เนี่ยก็จะมีการสาธิตด้วยนะครับผมสำหรับการปิด Automatic Update นะครับผม ถัดมานะครับผมเราก็จะมาดูในส่วนของ System Requirement นะครับผมก็คือความต้องการของระบบนะครับผม ความต้องการของระบบนะครับผมก็จะแบ่งเป็น สอง ส่วนนะครับผมจะมีในส่วนของ Minimum Requirement แล้วก็ Recommended นะครับผม ในส่วนของ Minimum Requirement นะครับผมก็คือเราจะต้องใช้ระบบปฏิบัติการนะครับผมดังนี้เนาะจะใช้ตัวไหนก็ได้นะ ก็คือ Windows สิบ หรือว่าสูงกว่านี้ก็ได้ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ อะไรก็ว่ากันไปนะครับผมแต่จะต้องเป็น หกสิบสี่ บิตนะครับผมทางฝั่งของ Mac โอ เอส นะครับผมจะใช้เป็น Mac โอ เอส สิบจุดหนึ่งสาม นะครับผมของ High Sierra นะครับผมหรือว่าเป็นเวอร์ชันที่ใหม่กว่านั่นเองนะครับผม ในส่วนของพวกตระกูล Linux นะครับผมก็จะมี Ubuntu สิบสองจุดศูนย์สี่ นะครับผม Debian แปด Fedora ยี่สิบเอ็ด หรือว่าใหม่กว่านี้ก็ได้นะครับผม ถัดมานะครับผมจะเป็นในส่วนของพื้นที่ว่างสำหรับ Storage นะครับผมก็จะอยู่ที่สองกิกขึ้นไปนะครับผม Storage ในที่นี้เนี่ยก็ถ้าพูดง่ายๆก็คือพวก Hard Disk พวก เอส เอส ดี เป็นต้นนะครับ ถัดมานะครับผมในส่วนของ แรม นะครับ แรม เนี่ย requirement ขั้นต่ำเขาต้องการแค่สี่กิกเท่านั้นนะครับผม ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของความละเอียดของหน้าจอนะครับผมความละเอียดของหน้าจอก็ใช้เป็นในส่วนของ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบคูณเจ็ดร้อยยี่สิบ นะครับผม ถัดมานะครับก็จะเป็นในส่วนของกราฟิกการ์ดหรือว่าตัว จี พี ยู นะครับผม เราจะใช้เป็น จี พี ยู ที่เป็น Intel เอช ดี Graphics สี่พัน นะครับผมเป็นขั้นต่ำนะครับผม นี่คือความแรงขั้นต่ำที่ต้องใช้นะครับ ซึ่งถ้าเกิดเราไปใช้เป็นในส่วนของยี่ห้อ NVIDIA หรือว่า เอ เอ็ม ดี เราก็ลองศึกษาดูนะครับว่าตัวไหนของยี่ห้อ NVIDIA หรือว่า เอ เอ็ม ดี เนี่ยที่มีความแรงเทียบเท่ากันกับ Intel เอช ดี Graphics สี่พัน นะครับผม หรือจะใช้ตัวการ์ดจอที่ใหม่กว่านี้ก็ได้นะครับ ต่อมานะครับผมก็ย้ายมาในฝั่งของทางที่เป็น recommended บ้างนะครับ ก็คือตัวที่เป็นความต้องการแนะนำนะครับผมแบบว่า เอ้ย เราแนะนำอันนี้เลยนะ ถ้าใช้เนี่ยดีแน่นอนนะครับผม ในส่วนของ Windows Mac โอ เอส หรือว่า Linux เนี่ยจะใช้เป็นตัวที่เหมือนกันกับ Minimum ก็ได้นะครับผมไม่ได้ติดขัดอะไรเนาะ แล้วก็ถัดมาเนี่ยเขาก็จะแนะนำนะครับผมว่าเราจะต้องใช้เมาส์กับคีย์บอร์ดด้วยนะครับผม ถามว่าทำไมถึงเขาแนะนำมาแบบนี้ เพราะว่าบางคนเนี่ยใช้งานในส่วนของ Mobile Application นะครับผม ซึ่งมันไม่มีเมาส์กับคีย์บอร์ดมันก็จะลำบากหน่อยนะครับ ถัดมานะครับผมก็จะเป็นในส่วนของ แรม นะครับ แรม เนี่ยเขาก็แนะนำว่าให้ใช้เป็นแปดกิกนะครับผมสำหรับการใช้งานโปรแกรม Blockbench นะครับผม และก็ตัว resolution นะครับผมหรือตัว display resolution ก็คือความละเอียดของหน้าจอเนี่ยก็ใช้ไปในส่วนของ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบคูณหนึ่งพันแปดสิบ นะครับผมหรือก็คือ Full เอช ดี นั่นเองนะครับ ถัดมานะครับสุดท้ายเนี่ยจะเป็นในส่วนของ storage นะครับก็คือพื้นที่ว่างนะครับผมใน hard disk SSD นะครับผมก็คือต้องการตั้งแต่ สิบ กิกขึ้นไปนะครับผม เอาละเราก็เลื่อนขึ้นมาข้างบนเลยนะครับ เราจะทำการติดตั้งในส่วนของเวอร์ชันปัจจุบันกันนะครับผมก็คือเวอร์ชันล่าสุดนะครับ last version ตอนนี้ในปัจจุบันก็คือ สี่จุดเก้าจุดสาม นั่นเองนะครับผม โอเคไหมมันก็จะแบ่งส่วนเป็น Windows เป็น Linux เป็น Mac โอ เอส นะครับผมในส่วนของ Windows เนี่ยก็จะแบ่งเป็น สอง ส่วนอีกเช่นกันนะครับ ก็จะมีตัว Installer กับตัว Portable ตัว Portable เนี่ยจะเหมาะสมกับคนที่ใช้งานในส่วนของ Flash Drive นะครับผมเสียบ Flash Drive ลงไปนะครับผมแล้วก็เออเราอาจจะไปใช้ในเครื่องอื่นๆนะครับผมอาจจะมีคอมพิวเตอร์เครื่องอื่นๆในสำนักงาน หรือว่าในโรงเรียนหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เป็นระบบปฏิบัติการ Windows เนาะก็ใช้ในส่วนของ Portable ตัวนี้นะครับ ถ้าเกิดเราใช้เป็นเครื่องคอมพิวเตอร์เดียวๆโดดๆแล้วเนี่ยเราก็ใช้เป็นในส่วนของ Installer ได้เลยนะครับผม แล้วก็คลิกเพื่อดาวน์โหลดนะครับ ในส่วนของการอัปเดตนะครับผมการอัปเดตเป็นเวอร์ชันล่าสุดนะครับผมสำหรับ Desktop Application นะครับหรือว่าที่เรากำลังทำการติดตั้งกันอยู่เนี่ยวิธีการอัปเดตนะครับผมก็คือทำการดาวน์โหลดตัว Installer หรือว่าตัวติดตั้งมาใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ทำการคลิกๆโหลดโหลดไปนะครับผมเดี๋ยวมันก็จะทำการอัปเดตให้นะครับ โอเค ทีนี้เราก็มาในส่วนของตัวที่เป็นตัวติดตั้งตรงนี้นะครับผมตัว Blockbench ตัวนี้นะ ก็จะหน้าตาแบบนี้เลยตัวติดตั้งเนาะให้ทำการดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับผมเพื่อติดตั้งนะครับผมก็ทำการติดตั้งสักระยะหนึ่งนะครับ เมื่อติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมเขาก็จะถามถึงการอนุญาตให้เข้าถึงนะครับผมในส่วนของ Firewall นะครับผมแล้วก็กดอนุญาตไปนะครับ เสร็จแล้วนะครับผมสำหรับการติดตั้งตัวโปรแกรม Blockbench แต่เราก็จะยังมีวิธีการที่เราจะสาธิตเพิ่มเติมนะครับ ก็คือการปิดอัปเดตนั่นเองนะครับ การปิดอัปเดตอัตโนมัติเนี่ยเราก็คลิกไปที่ไฟล์นะครับผม หลังจากนั้นก็เลือกไปที่คำว่า preference นะครับ ถัดมาเนี่ยเราก็คลิกไปที่คำว่า setting นะครับผม แล้วก็ในส่วนของตรงนี้เนี่ยก็เลือกไปที่แท็บ application นะครับผม แล้วก็ติ๊กในส่วนของ automatic update นะครับผม ให้ติ๊กจากที่เป็นติ๊กถูกเนี่ยให้เอาออกไปนะครับผม เท่านี้ตัวโปรแกรมก็จะไม่อัปเดตแล้วนะครับผม เหมาะสำหรับคนที่ใช้งานในส่วนของ Windows เจ็ด Windows แปด สามสิบสอง บิต หกสิบสี่ บิต หรือคนที่ใช้งาน Windows สิบ สามสิบสอง บิตนะครับ เท่านี้ก็ครบองค์ประกอบแล้วนะครับผมสำหรับการดาวน์โหลดและติดตั้งในส่วนของ Blockbench นะครับผม สวัสดีครับ